เข้าสู่วัยทอง นอนไม่หลับปวดหัว ร้อนวูบวาบ อารมณ์แปรปรวนค่ะ พอเช้ามามันก็จะไม่สดชื่น แล้วก็ร้อนร้อนวูบวาบวูบวาบ สวัสดีค่ะ น้ำอ้อยอเนก อายุ 53 แล้วค่ะ ทำงานอยู่สถานพยาบาลแห่งหนึ่ง อยู่ฝ่ายโภชนาการค่ะ อยากสาวขึ้นและอยากแก้ปัญหาเรื่องวัยทองด้วยค่ะ เข้าสู่วัยทอง นอนไม่หลับปวดหัว ร้อนวูบวาบ อารมณ์แปรปรวนค่ะ พอเช้ามามันก็จะไม่สดชื่น อาการเหล่านี้ก็จะหายไปจากช่วงที่ทานนวัตกรรมนี้
เพื่อนๆทักไหมคะ
ทักค่ะ ทักว่าเราย้อนวัยทำงานก็ไม่เหนื่อย อารมณ์ก็ไม่หงุดหงิด ผิวพรรณดีขึ้นค่ะ โอ้โหสดชื่นมากเลยค่ะ ออกกำลังกายไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะไม่รู้สึกเหนื่อย และอีกอย่างหนึ่งคือไขมันหน้าท้องจะยุบไปได้เร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่กลับขึ้นมาอีก รู้จักจากอาจารย์ปริยาค่ะ ที่โรงพยาบาลนะคะ จากโครงการลดน้ำหนักด้วยกันเนี้ยค่ะ ดีใจที่สุดเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เห็นแล้วก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน
กลัวไหมมันยาวมากๆ กลัวว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาอะไร
ไม่กลัวค่ะ ทำมาจากมังคุด บัวบก ฝรั่ง งาดำ ถั่วเหลือง มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ